สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็จะมาอยู่กันในใบความรู้ที่4นะครับในใบความรู้ที่4เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของชนิดของเซตนะครับชนิดของเซตเนี่ยแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทนะครับชนิดของเซตเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น3ประเภทนะครับก็จะมีเซตจำกัด เซตอนันต์แล้วก็เซตว่างแต่ทีนี้มาดูตัวแรกกันก่อนนะครับเซตจำกัดนะครับเซตจำกัดนะครับคืออะไรนะครับเซตจำกัดก็คือเซตที่เราสามารถนะครับรู้ได้ถึงขอบเขตของสมาชิกภายในเซตนั้นๆนะครับสามารถบอกสมาชิกภายในเซตนะครับได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มที่อะไรนะครับและตัวสุดท้ายตัวที่สิ้นสุดภายในเซตนะครับคืออะไรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับตัวแรกเซตตัวแรกนะครับตรงนี้นะครับ มีสมาชิกภายในเซตเป็น 1 2 3 4 5ไล่ไปเรื่อยๆนะครับและสิ้นสุดที่100อันนี้ก็จะเป็นเซตจำกัดนะครับเพราะว่าเรารู้ใช่ไหมว่ามันสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับมันเริ่มที่อะไรและสิ้นสุดที่อะไรนะครับ ทีนี้เซตตัวที่2นะครับตรงนี้ นะครับมีสมาชิกภายในเซตเป็นอะไรบ้างเอ่ยนะครับก็มี A B C D E F G H นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับและสิ้นสุดที่ Z สิ้นสุดที่ Z อันนี้ก็เป็นเซตจำกัดนะครับเรารู้ใช่ไหมว่ามันเริ่มที่อะไรนะครับก็เริ่มที่ A B C D นะครับไปเรื่อยๆตัวสุดท้ายก็คือ Z นะครับก็คือเซตของพยัญชนะในภาษาอังกฤษนั่นแหละเนาะ ทีนี้ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับคือเซตแบบบอกเงื่อนไขเดี๋ยวทีนี้มาดูกันก่อนนะครับคืออะไรเขากำหนดให้สมาชิก x นะครับ ภายในเซตนะครับโดยที่ x ของเขาเนี่ยเป็นเดือนที่มี28วันx ของเขาเนี่ยเป็นเดือนที่มี28วันเป็นเซตอะไรเอ่ย มีเดือนอะไรบ้างที่มี28วัน ก็จะมีเดือน กุมภาพันธ์ใช่ไหม เดือนกุมภาพันธ์เดือนเดียวเลยมีเดือนเดียวเลย อันนี้เป็นเซตจำกัดไหม ก็เป็นเซตจำกัดใช่ไหมเพราะว่าจากเงื่อนไขของสมาชิกภายในเซตตรงนี้ก็มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมก็คือเดือนกุมภาพันธ์ทีนี้เซตอนันต์เซตอนันต์ก็จะตรงข้ามกับเซตจำกัดนะครับ เซตอนันต์จะตรงข้ามกับเซตจำกัดนะครับก็คือเซตที่เราเนี่ยไม่สามารถบอกสมาชิกที่แน่นอนได้ยกตัวอย่างนะครับเซตตัวแรกเลยนะครับตรงนี้นะครับ มีสมาชิกภายในเซตเป็นอะไรเอ่ย1 2 3 4 5ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆเห็นไหมตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยใช่ไหมว่าสมาชิกตัวสุดท้ายภายในเซตคืออะไรนะครับเพราะว่ามันไล่ไปเรื่อยๆเลยเนาะเราไม่สามารถบอกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตอนันต์นะครับ ทีนี้มาดูตัวที่2นะครับเซตตรงนี้นะครับ เขาไล่มาเรื่อยๆเนาะไล่มาเรื่อยๆจากฝั่งของจำนวนเต็มลบนะครับมีเป็นอนันต์เลย มาจนถึงลบ3ลบ2ลบ1 0 1 2 3ไล่ไปเรื่อยๆนะครับทางฝั่งของจำนวนเต็มบวก เห็นไหมเราไม่สามารถบอกได้เลยนะครับทั้งทางฝั่งของจำนวนเต็มลบแล้วก็ทางฝั่งของจำนวนเต็มบวกว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเซตอนันต์เช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้ ตัวต่อมานะครับเซตตัวที่3ตรงนี้นะครับก็คือเซตของจำนวนเต็มลบเห็นไหม ว่ามันเริ่มที่ลบ1ลบ2ลบ3นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะทางฝั่งของจำนวนเต็มลบนะครับเราก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันนะครับว่าสมาชิกตัวสุดท้ายภายในเซตนี้คืออะไรนะครับ มันก็เป็นเซตอนันต์เช่นเดียวกัน นะครับ ตัวต่อมานะครับเซตว่างนะครับเซตว่างเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเนาะก็จะมีตัวแรกนะครับตัวนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับจะเรียกว่าฟรี นะครับ ทีนี้ตัวที่2ก็คือตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือปีกานะครับปีกาว่างๆตรงนี้แทนเซตว่างเนาะทีนี้เนี่ยการใช้นะให้เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับให้เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับชอบตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นเนาะ ทีนี้ เซตว่างคืออะไรมาดูความหมายก่อนนะครับเซตว่างนะครับหมายถึงเซตที่ไม่มีสมาชิกให้นักเรียนไฮไลท์ตรงนี้ไว้นะครับเซตที่ไม่มีสมาชิกเซตที่ไม่มีสมาชิกคือยังไง ก็คือมีสมาชิก0ตัวใช่ไหม0ตัว จำนวน สมาชิก0ตัว ก็คือไม่มีสมาชิกนะครับหรือนะครับหรืออาจเป็นเซตเนี่ยที่หาคำตอบได้นะครับแต่มันไม่สอดคล้องกับเงื่อนไข หาคำตอบได้แต่ไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขนะครับก็จะถือว่าเป็นเซตว่างนะครับถ้าหาคำตอบไม่ได้นะครับ เช่นเดียวกันก็จะเป็นเซตว่าง นะครับ ทีนี้ครูถามหน่อยนะครับว่า เซตว่างเนี่ย มันสามารถเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ได้ไหมสามารถเป็นตัวใดตัวหนึ่งได้ไหม เซตว่างเนี่ยมันก็ยังเป็น เซต จำกัดได้ด้วยนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเราสามารถบอกสมาชิกได้ใช่ไหม ก็คือสมาชิก0ตัว0ตัวก็คือไม่มีสมาชิกนั่นแหละมันจะถือว่าเป็นเซตจำกัดอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวครูวงเล็บไว้ให้นะครับ ยังเป็น เซต จำกัด อีกด้วย ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับมาดูตัวอย่างเซตแรกนะครับตรงนี้เป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขเนาะ เขากำหนดนะครับสมาชิกภายในเซตนะครับให้เป็น x นะครับโดยที่ x ของเขาเนี่ยอยู่ในจำนวนนับและเพิ่มเงื่อนไขว่า สมาชิกของ x นะครับสามารถหาได้จากสมการตรงนี้นะครับก็คือ x ยกกำลัง3แล้วเท่ากับลบ8มีอะไรบ้างเอ่ย ที่ยกกำลัง3แล้วได้ลบ8x ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลบ2ใช่ไหม ถ้าลบ2เนี่ยยกกำลัง3ก็จะได้เป็นลบ8ทีนี้เรามาดู เราได้แล้วว่า x ของเราเนี่ยคือลบ2แต่ทีนี้เรามาดูว่าลบ2เนี่ยมันได้อยู่ในจำนวนนับไหม มันไม่ได้อยู่ในจำนวนนับเนาะเพราะว่าลบ2เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มลบนะครับมันไม่ได้อยู่ในจำนวนนับเพราะฉะนั้นนะครับ เซตนี้ก็จะถือว่าเป็นเซตว่างนะครับมันไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขเนาะหาคำตอบได้แต่ไม่สอดคล้องกับเงื่อนไข นะครับตัวต่อมานะครับตรงนี้ นะครับเขาให้เซตแบบบอกเงื่อนไขมานะครับ สมาชิก x นะครับ โดยที่ x เนี่ยอยู่ในจำนวนนับและ x นะครับน้อยกว่าลบ5x น้อยกว่าลบ5มีอะไรบ้างเอ่ย ก็ตั้งแต่อะไรตรงนี้ ตั้งแต่ลบ6ใช่ไหมลบ7ลบ8ไล่ไปเรื่อยๆทีนี้เนี่ยตั้งแต่ลบ6ลบ7ลบ8เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆเราดูว่ามันอยู่ในจำนวนเต็มบวกไหมมันไม่ได้อยู่ในจำนวนเต็มบวกเนาะเพราะว่าลบ6ลบ7ลบ8นะครับที่ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มลบนะครับมันขัดแย้งกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะถือว่าเป็นเซตว่างนะครับทีนี้ตัวต่อมานะครับเซตแบบบอกเงื่อนไขตรงนี้นะครับเขาให้สมาชิก x นะครับโดยที่ x เนี่ยอยู่ในจำนวนนับและเขายังเพิ่มเงื่อนไขอีกนะครับว่า x ของเขาเนี่ยน้อยกว่าลบ10 x ของเขาเนี่ยน้อยกว่าลบ10ตรงนี้ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยก็ตั้งแต่ลบ11ลบ12ลบ13นะไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมทีนี้เราดูตั้งแต่ลบ11ลบ12ลบ13ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันอยู่ในจำนวนนับไหมมันไม่ได้อยู่ในจำนวนนับใช่ไหมเพราะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มลบนะครับมันขัดแย้งกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นเซตว่างเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่1นะครับในตารางเดี๋ยวให้พวกเราเนี่ยช่วยกันดูนะครับว่าในแต่ละข้อเนี่ยเป็นเซตอะไรบ้างนะครับมาดูข้อที่1ก่อนนะครับข้อที่1นะครับข้อที่1เขาให้เซตแบบแจกแจงสมาชิกมานะครับมีสมาชิกภายในเซตเป็น1 2 3ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆไม่รู้เลยที่จะไปจบที่ตรงไหนนะครับแต่ไล่ไปเรื่อยๆเลยแต่ไม่รู้จบที่ตรงไหนนะครับทีนี้ข้อที่1เนี่ยจะเป็นเซตอะไรเอ่ยข้อที่1ก็จะเป็นเซตอนันต์นะครับเพราะเราไม่รู้เลยนะครับว่าสมาชิกตัวสุดท้ายภายในเซตคืออะไรใช่ไหมไม่รู้เลยว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนด้วยซ้ำเนาะทีนี้ข้อที่2นะครับข้อที่2เขาให้เซตแบบแจกแจงสมาชิกมาอีกแล้วนะครับเริ่มที่3 5 7 11 13ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆแต่นะครับเรารู้นะครับว่ามันสิ้นสุดแค่ที่23สิ้นสุดแค่23นะครับแล้วก็รู้แล้วว่าสมาชิกภายในเซตเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะทั้งหมดนี้เนี่ยรู้แน่ๆว่าเป็นจำนวนเฉพาะนะครับเป็นจำนวนเฉพาะนะครับถามว่าเนี่ยเป็นเซตอะไรข้อที่2ก็เป็นเซตจำกัดใช่ไหมเพราะเรารู้นะครับว่ามันสิ้นสุดแค่ที่ตรงไหนใช่ไหมก็เขียนติ๊กลงไปข้อที่3นะครับข้อที่3เขาให้เซตแบบบอกเงื่อนไขมานะครับเขาให้เซตแบบบอกเงื่อนไขมานะครับสมาชิก x นะครับภายในเซตโดยที่นะครับ x บวก x นะครับเท่ากับ1เดี๋ยวให้เพิ่มเงื่อนไขตรงนี้หน่อยนะว่า x เนี่ยตรงนี้นะ อยู่ในจำนวนจริง อยู่ในจำนวนจริงมีอะไรบ้างล่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่บวกกันแล้วได้เท่ากับ1ก็จะมี 0.5 ใช่ไหม 0.5 บวก 0.5 มันก็จะเท่ากับ1แล้วก็จะได้แล้วว่า คำตอบของสมาชิกภายในเซตแบบบอกเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยก็คือ 0.5 ทีนี้ถามว่าเป็นเซตอะไรมีสมาชิกตัวเดียวเลยนะครับรู้และมีอะไรเป็นคำตอบของสมการก็เป็นเซตจำกัดใช่ไหม หาได้นี่เนาะ ทีนี้ต่อมานะครับข้อที่4เขาให้เซตแบบบอกเงื่อนไขมาอีกแล้วนะครับสมาชิก x ของเขาเนี่ยอยู่ในจำนวนนับ เสร็จแล้วเขาเพิ่มเงื่อนไขนะครับว่า x ยกกำลัง3เนี่ยแล้วได้เท่ากับลบ64มีอะไรบ้างที่ยกกำลัง3แล้วได้ลบ64ก็จะมีตัวเดียวเลยนะครับก็คือลบ4ใช่ไหมลบ4ยกกำลัง3แล้วก็จะได้เท่ากับลบ64ทีนี้เราดูลบ4นะครับลบ4ลบ4เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในจำนวนนับไหม มันไม่ได้อยู่เนาะเพราะว่าลบ4เนี่ย มันเป็นจำนวนเต็มลบนะครับมันคนละจำนวนกันเลยนะครับมันขัดแย้งกันเห็นไหมว่าคำตอบ กับเงื่อนไขตรงนี้มันขัดแย้งกันนะครับถ้ามันขัดแย้งกันคืออะไรนะครับถ้ามันขัดแย้งกันก็คือเซตว่างใช่ไหม มันก็เป็นเซตว่างนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับข้อที่5นะครับข้อที่5เขาให้เซตแบบบอกเงื่อนไขมาอีกแล้วนะครับสมาชิก x ของเขาเนี่ยโดยที่ x อยู่ในจำนวนนับใช่ไหม มาเขียนสมาชิกกันก่อนนะครับสมาชิกภายในเซต มีอะไรบ้างเอ่ยนะครับจำนวนนับก็เริ่มที่1 2 3ใช่ไหมไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าสมาชิกภายในเซตเนี่ยมันเป็นเซตอะไรนะครับตรงนี้ มันไล่ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมเริ่มที่1 2 3ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้เลยไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับไปอยู่ที่จำนวนอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น เซตอนันต์นะครับบอกไม่ได้นะครับไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ที่ตรงไหน ต่อมานะครับข้อที่6นะครับข้อที่6สมาชิก x เนี่ยของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ในจำนวนนับ มันอยู่ในจำนวนเต็มนะครับมันอยู่ในจำนวนเต็มเสร็จแล้วเขาเพิ่มเงื่อนไขนะครับว่าสมาชิก x ของเขาเนี่ยจะหาได้จากสมการตรงนี้นะครับก็คือสมการ x ยกกำลัง2ลบ6เท่ากับลบ9ทีนี้มีอะไรบ้างที่แทน x นะครับ ของสมการนี้แล้วทำให้เป็นจริง นะครับ x ก็จะได้เท่ากับ x ก็จะได้เท่ากับ 3 ใช่ไหม3 ลองเอา 3 เข้าไปแทนดูเป็นจริงไหม ทีนี้เราดู x ของเราเราได้แล้วว่าเป็น 3 เราก็ดูก่อนว่ามันสอดคล้องกับเงื่อนไขไหมตรงนี้นะครับ มันอยู่ในจำนวนเต็มหรือเปล่า3มันก็อยู่ในจำนวนเต็มใช่ไหม มัน3เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มบวกซึ่งจำนวนเต็มบวกก็เป็นส่วนหนึ่งของจำนวนเต็ม นะครับเราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับจากเซตตรงนี้นะครับ จะมี 3นะครับเป็นคำตอบ นะครับซึ่งก็3เนี่ย มีสมาชิกเป็นตัวเดียวเลยภายในเซตนะครับตัวเดียวเลยนะครับอันนี้เป็นเซตอะไร ก็เป็นเซตจำกัดใช่ไหม ทีนี้ต่อมานะครับในข้อที่7นะครับเป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขอีกแล้วนะครับ สมาชิก x โดยที่ x เนี่ยอยู่ในจำนวนเต็มบวก และนะครับและเพิ่มเงื่อนไขนะครับเขาเพิ่มเงื่อนไข x ของเขาเนี่ย น้อยกว่า3ลบ8น้อยกว่า3ลบ8เดี๋ยวก่อนอื่นมาหาก่อน3ลบ8ได้เท่าไหร่3ลบ8ก็ได้เป็นลบ5ใช่ไหม x น้อยกว่าลบ5 x น้อยกว่าลบ5ก็ตั้งแต่เท่าไหร่ ตั้งแต่ ลบ6ลบ7ลบ8ได้ไปเรื่อยๆนะครับทางฝั่งของจำนวนเต็มลบนะทีนี้เนี่ยเราดูลบ6ลบ7ลบ8นะ ไล่ไปเรื่อยๆนะเนี่ย มันคือจำนวนอะไรเอ่ยมันคือจำนวนเต็มลบใช่ไหม มันคือจำนวนเต็มลบทีเนี้ยจำนวนเต็มลบเนี่ย เห็นไหม เราดูจำนวนเต็มลบนะครับกับเงื่อนไขตรงนี้เขาบอกว่า x นะครับ สมาชิก x แต่ละตัวของเขาเนี่ยจะต้องอยู่ในจำนวนเต็มบวกนะครับแต่ว่าที่เราหาเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มลบหมดเลยเห็นไหมว่ามันขัดแย้งกันมันขัดแย้งกันใช่ไหมมันขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นมันก็เป็น เซตว่างนะครับมันก็เป็นเซตว่าง ทีนี้ต่อมานะครับในข้อที่8นะครับข้อที่8เขาให้เซตแบบ บอกเงื่อนไขมาอีกแล้วนะครับ x นะครับเป็นจำนวนเต็ม นะครับ ระหว่าง5กับ6ขีดตรงนี้ไว้นะครับจำนวนเต็ม นะครับจำนวนเต็ม จำนวนเต็มระหว่าง5กับ6มีไหมเอ่ย จำนวนเต็มเนี่ยถ้าเราไล่ไป ทีนี้5กับ6 5กับ6เป็นจำนวนเต็มอะไรเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหม เวลาเราเขียนไล่นะครับก็คือ1 2 3 4ใช่ไหม พอเป็น5เราก็ต้องไป6เลย ใช่ไหม ทีเนี้ยมันมีจำนวนอะไรบ้างที่อยู่ระหว่าง5กับ6ที่เป็นจำนวนเต็มมันไม่มีใช่ไหมมันไม่มีเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็เป็น เซตว่างนะครับเซตว่างนะครับ เป็นเซตว่างนะครับต่อมานะครับในข้อที่9นะครับข้อที่9เนี่ยเขาให้เซตแบบบอกเงื่อนไขมาอีกแล้ว นะครับสมาชิก x นะครับโดยที่ x เนี่ยเป็นจำนวนจริงที่น้อยกว่าลบ1เป็นจำนวนจริงที่น้อยกว่าลบ1นะครับ น้อยกว่าลบ1มีอะไรบ้าง ก็คือลบ2ลบ3ลบ4ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับเป็นจำนวนจริง นะครับที่น้อยกว่าลบ1ลบ2ลบ3ลบ4เนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบ นะครับแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของจำนวนจริง นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งของจำนวนจริงเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วนะครับว่า ข้อที่9นะครับถ้าเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกจากเงื่อนไขตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ2ลบ3ลบ4ไล่ไปเรื่อยๆ นะครับตรงนี้ อันนี้เนี่ยเป็นเซตอะไรเอ่ยอันนี้ก็เป็นเซต อนันต์ใช่ไหมเพราะว่าสมาชิกเนี่ยมันไล่ไปเรื่อยๆเลยเนาะจำนวนที่มันน้อยกว่าลบ1เนี่ยก็ตั้งแต่ลบ2ลบ3ลบ4นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับทางฝั่งของจำนวนเต็มลบนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่9ก็จะเป็น เซตอนันต์ นะครับ ต่อมานะครับข้อที่10นะครับข้อที่10อันนี้เขาให้เซตแบบแจกแจงสมาชิกมานะครับมีสมาชิกภายในเซตเป็นอะไรบ้างเอ่ย มี1 2 3แล้วก็เซตตรงนี้ใช่ไหมเซตตรงนี้นับเป็นตัวที่4นะครับนับเป็นตัวที่4เพราะฉะนั้นข้อที่10เนี่ยก็จะเป็นเซตจำกัด เป็นเซตจำกัดนะครับสิ้นสุดแค่ตรงนั้นเลยมี4ตัว นะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้พวกเราทำแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ถ่ายลงในอัลบั้มเหมือนเดิมนะครับแบบฝึกหัดก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ตอนนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อกันในใบความรู้ที่5นะครับ